สวัสดีครับ พบช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้า ฝนตกนะครับวันนี้ที่ฟินแลนด์ นี่ครับ อากาศก็ประมาณ 5 องศาครับ แต่มีฝน ท้องฟ้าครึ้มเลยครับ แบบนี้น่าจะตกทั้งวัน กำลังเดินไปทำงานครับ ตอนเช้า ประมาณ 9 โมงเช้าครับ ที่ฟินแลนด์ไม่มีแดด มีแต่ลมกับฝน ฝนตกปรอยๆครับ ปีนี้ก็ยังไม่หนาวเท่าไหร่ครับ หิมะยังไม่ตก ร่มกางไม่ได้เลยครับ ลมแรง ตึกนี้ก็จะเป็นอนามัยครับ โรงพยาบาลเล็กๆ จะเดินไปขึ้นเมโทรครับ เดินทางไปทำงานในเมือง ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่ครับ บริเวณโดยรอบ ก็จะเป็นบ้านพัก อพาร์ตเมนต์ ต้นไม้ก็ใบร่วงหมดครับ ใบหล่นหมดแล้ว พาชมบรรยากาศตอนเช้า ระหว่างทางไปทำงานครับ สถานการณ์โควิดที่ฟินแลนด์ก็ ติดทุกวันครับ เฉลี่ยวันละ200คน ไม่มีทีท่าว่าจะหาย แต่ก็มีข่าวดีครับจาก สหรัฐ ที่ผลิตวัคซีน น่าจะปีหน้าได้ใช้ครับ ได้ผลประมาณ 90-95% ครับ ที่ ทดลองกับมนุษย์ได้ผลแล้วครับ ถ้ามีวัคซีน โรคนี้ก็จะค่อยๆซาไปครับ คิดว่านะครับ ตอนนี้แย่มากครับทั่วโลก โควิด -19 ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ไม่หายจากโควิด นะ <coughs> ถ้าใครติดก็รักษาสุขภาพ คนไม่ติดก็ต้องรักษาสุขภาพครับ ป้องกันตัวเอง ก็จะมีอพาร์ตเมนต์ครับส่วนมาก บรรยากาศเช้าๆก็เงียบครับ ครับท้องฟ้า มืด ไม่มีแดดอะไรทั้งสิ้น ฝนตก ถึงเมโทรแล้วครับ รถไฟฟ้า สถานีครับ เมลุแมกิ ก็ห่างจากเมืองก็ประมาณ10 กว่ากิโลครับ นี่ครับเราจะนั่งไปทำงาน ก็จะมีร้านค้า ร้านอาหาร นี่ครับตั๋ว ตู้จำหน่ายตั๋ว จ่ายบัตรครับ รถมาพอดีครับ รถกำลังจะออกครับ ก็ต้องจำนิดนึง <laughs> ขบวนต่อไป 4 นาที ต้องวิ่งครับ ถึงแล้วครับ สถานี ที่จะลง ไปทำงานครับ ศูนย์การค้านะครับที่นี่ City Center อยู่ ใจกลาง Helsinki ครับ ร้านอาหารก็ จะอยู่ในห้างครับ สถานที่ทำงานของ ผมครับ เช้าๆก็ เงียบอยู่ครับ ยังไม่มีคนเดินเท่าไหร่ จะถึงที่ทำงานแล้วครับ เออ
ตากล้องกับเชฟครับผมตากล้องกับเชฟนี่
<laughs>
คือบอกเลย
ก็จังบนนัววะ ใส่กลับไปอีกฮะโอ้ยดังแล้วดังแล้วมา <laughs> เบื้องหลังครับเบื้องหลังความอร่อย อืม
อ้าวได้ยินเฉย ครับ
นี่ครับนำเสนอ ส้มตำถาด ปูเน้นๆครับ นี่ครับสถานที่ทำงานครับ ก็จะมืดๆตอนเช้าครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเชฟพง Finland ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ